เรื่องที่ 1 แฟรงค์ อบาเนจูเนียร์ แฟรงค์ อบาเนจูเนียร์ เริ่มต้นเส้นทางหลอกลวงตั้งแต่อายุ 16 ปี ในยุค 1960 ตอนนั้นระบบธนาคารยังไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยเหมือนปัจจุบัน เขาศึกษาระบบธนาคาร และวิธีปลอมแปลงเช็คด้วยตัวเอง ใช้เทคนิคที่ละเอียด และแม่นยำ จนแทบไม่มีใครจับได้ แฟรงค์ยังปลอมตัวเป็นกัปตันนักบินของสายการบินแพนแอม ใส่ชุดเต็มยศ แอบขึ้นเครื่องบินฟรีทั่วโลก ทั้งที่ไม่เคยมีใบอนุญาตบินเลย นอกจากนี้ เขายังแอบอ้างเป็นแพทย์ และทนายความ ด้วยการอ่านหนังสืออย่างหนัก จนสามารถพูดโน้มน้าวให้คนเชื่อ ซึ่งแสดงถึงความมั่นใจ และความเฉียบแหลมในการเล่นบทบาท เขาหลอกลวงได้หลายปี จน FBI ตามจับได้ที่ฝรั่งเศสในปี 1969 หลังจากถูกจับ เขากลายเป็นที่ปรึกษาให้กับ FBI ช่วยในการปราบปรามผู้ปลอมแปลงเอกสาร เรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้สร้างเป็นหนังสือ และภาพยนตร์ชื่อดัง Catch Me If You Can แหล่งอ้างอิง FBI.gov หนังสือ Catch Me If You Can โดย Frank Carbonell เรื่องที่ 2 อลิซาเบธ โฮม อลิซาเบธ โฮม ก่อตั้งบริษัทเทอโนสในปี 2003 โดยอ้างว่าเทคโนโลยีตรวจเลือดของเธอ ใช้เลือดเพียงหยดเดียว ตรวจโรคได้หลายชนิด รวดเร็วและแม่นยำ เธอใช้บุคลิก และคำพูดโน้มน้าวนักลงทุนและสื่อ จนได้เงินทุนกว่า 900 ล้านดอลลาร์ แต่แท้จริงแล้ว เทคโนโลยีนี้ไม่สามารถทำงานได้อย่างที่กล่าวอ้าง ผลตรวจถูกปลอมแปลง และแก้ไข เพื่อให้เหมือนว่าระบบทำงานได้จริง ในปี 2015 Wall Street Journal เปิดโปงเรื่องนี้อย่างละเอียด ส่งผลให้บริษัท และชื่อเสียงของเธอพังทลาย อลิซาเบธถูกตั้งข้อหาฉ้อโกง และในปี 2022 ถูกตัดสินจำคุก 11 ปี เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างชัดเจน ของการใช้ภาพลักษณ์ และคำพูด หลอกลวงโลกธุรกิจและสังคม แหล่งอ้างอิง The Wall Street Journal Cortes V. Holmes เรื่องที่ 3 บิลลี่ แม็กฟาร์แลนด์ บิลลี่ แม็กฟาร์แลนด์ โปรโมท Fyre Festival ในปี 2017 โดยอ้างว่าเป็นเทศกาลดนตรีสุดหรู บนเกาะบาฮามาส เขาใช้โซเชียลมีเดีย และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง สร้างภาพลักษณ์ของงานที่มีศิลปินดัง บริการระดับ 5 ดาว และที่พักสุดหรู ผู้คนจ่ายเงินหลายพันดอลลาร์ เพื่อซื้อตั๋วเข้าร่วมงาน แต่เมื่อไปถึง กลับพบเพียงเต็นท์ผ้าใบ อาหารไม่เพียงพอ และไม่มีศิลปินตามที่โฆษณา นี่ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นการโกงเงินทุนอย่างชัดเจน บิลลี่ถูกจับ และจำคุก 6 ปีในที่สุด เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญ เกี่ยวกับอำนาจของภาพลักษณ์ในยุคโซเชียลมีเดีย แหล่งอ้างอิง U.S. Attorney's Office Southern District of New York เรื่องที่ 4 คาซึโอฮาราดะ คาซึโอฮาราดะ นักหมากล้อมมืออาชีพญี่ปุ่น ถูกจับได้ในปี 2010 ว่าใช้หูฟังบลูทูธ รับคำแนะนำจากโปรแกรมหมากล้อมขั้นสูง ระหว่างการแข่งขัน เขาชนะหลายรายการด้วยวิธีนี้ แต่พฤติกรรมผิดปกติ เช่นขยับหูบ่อยๆ ทำให้ผู้ตัดสินสงสัย และเริ่มสืบสวน คดีนี้สร้างความช็อกในวงการหมากล้อมญี่ปุ่น และนำไปสู่การเข้มงวดกฎเกณฑ์มากขึ้น เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า แม้ในวงการเกมที่ต้องใช้สมองสูง ก็ยังมีการใช้เทคโนโลยีหลอกลวงเพื่อเอาชนะ
แหล่งอ้างอิง NHL
เรื่องที่ 5 คริสเตียนเกอร์ฮาร์ดไรเตอร์ คริสเตียนเกอร์ฮาร์ดไรเตอร์ ชายเยอรมัน อ้างตัวเป็นทายาทตระกูลร็อกเฟลเลอร์ เขาใช้บุคลิกมั่นใจ และน่าเชื่อถือ หลอกลวงผู้คนจำนวนมากในวงการธุรกิจและสังคมระดับสูง ในปี 2008 เขาถูกจับข้อหาลักพาตัวลูกสาวของตนเอง ระหว่างการสืบสวนพบว่า เขาไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ กับตระกูลร็อกเฟลเลอร์จริงๆ คดีนี้แสดงถึงการหลอกลวงระดับสูง ที่ใช้เวลาและความอดทนในการสร้างภาพลักษณ์ปลอม จนไม่มีใครสงสัย
แหล่งอ้างอิง Court Documents Commonwealth of Massachusetts Gerhard Reiter
สรุป 5 เรื่องนี้ แสดงให้เห็นว่า ความรู้เทคนิค และความมั่นใจ เมื่อใช้ผิดทาง สามารถกลายเป็นอาวุธทรงพลัง ในการหลอกลวงโลกได้ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังเรื่องราวเหล่านี้ ถ้าชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อเรื่องดีๆ นี้ต่อไป